นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จ สมหวังดั่งใจวันนี้เป็นวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ปีมะโรงวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนคูกเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตบดักขอฐานทบโดทอพุทเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขห้าและเลขแปด Mindset วันนี้ เจ้าคุณเทียบวัดโพสอนไว้ว่าการได้เงินทองมานั้นยาก รักษามันไว้ได้ยิ่งยากกว่า และรู้จักใช้มันให้เกิด ประโยชน์ ยากที่สุดขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ